สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับเพลงคอร์ล็บที่ใครหลายคนรอคอยเนี่ยก็มาถึงแล้วซึ่งธนาทนะครับเพลงนี้เนี่ยก็เป็น MV ตัวที่2แล้วของลิซ่าแบล็คพิงคในปีนี้ MV แรกก็คือเพลงฮิตอย่างเพลงลิซานะครับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เลยจะพาไปย้อนดูว่าทั้งค่ายต้นสังกัดของลิซ่านะครับหรือว่าค่าย YG จีเนี่ยในปีนี้ทั้งค่าย YG จีนั้นได้ลงทุนกับ MV ของลิซ่าขนาดไหนทั้งการเซตฉากการจัดฉากแต่ละฉากนะครับในวันนี้เนี่ยแอดมินจะมาสรุปให้ดูทั้งหมดเลย เพราะว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่ลิซ่าเนี่ยได้เฉิดฉายจริงๆในงานทางด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นยอดขายยอดวิวชา์ต่างๆนะครับที่ลิซ่าเนี่ยประสบความสาเร็จแถมในวันนี้นะครับยินได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกทั้ง3คนก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับว่าปีนี้ทาง YG นั้นมีฉากอลังการอะไรบ้างให้ลิซ่าและแต่ละฉากเนี่ยจะจัดใหญ่ขนาดไหนก็ไปดูกันเลยครับมาเรื่องันที่ MV แรกนะครับก็คือ m v ล่าสุดนี่แหละที่ลิซ่านะครับไปทําการคอลแลบกับคุณโอซูน่าดีเจสเน็กเมแกน และถึงแม้ว่าใน m v นะครับเราจะเห็นว่าลิซ่าดเจเ k น m กเมแกนเนี่ยทำการยืนร้องเพลงแล้วก็เต้นในฉากเดียวกันนะครับแต่ว่าในตอนนี้แฟนๆส่วนมากหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มทําการปักใจเชื่อแล้วนะครับว่าลิซ่านั้นเธอนั้นไม่ได้ไปถ่ายร่วมกันจริงๆเหตุผลนั้นก็เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับหลายคนบอกว่าลิซ่าในฉากนี้เนี่ยตัวเธอนั้นดูลอยมากๆเลย ทำให้บางคนนะครับบอกว่าตอนแรกที่ดูเนี่ยหัวใจเขานั้นเต้นแรงมากๆเพาคิดว่าตัวลิซ่านั้นนะครับได้ไปถ่ายร่วมกันจริงๆแต่พอหลังจากที่เขานั้นสังเกตดูดีๆแล้วเขาก็ดูนะครับว่าน่าจะเป็นการใช้ CG แน่นอนทําการตัดให้ลิซ่าเนี่ยเข้าไปอยู่ร่วมกันในฉากนะครับก็เรียกได้ดว,ว่าฉากนี้เนี่ยสร้างความสับสนให้แฟนๆในช่วงแรกได้ดีเลยระหว่างว่าลิซ่านะครับไปถ่ายด้วยกันจริงหรือว่าลิซ่านั้นตัดต่อจนเหมือนสุดท้ายนะครับโพสของเมแกนในไอจีเนี่ยก็เหมือนจะมาเฉลยแล้วว่า ตัวของลิซ่าเนี่ยไม่ได้ไปร่วมถ่ายจริงๆนะครับเพราะว่าในลูกที่เธอเอามาลงนั้นมีแค่3คนก็คือดิจเซเน็กโอซูน่าแล้วก็เธอเองซึ่งในขณะเดียวกันโพส์ของเธอนั้นก็แท็กลิซ่าด้วยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฉากนี้สรุปก็คือตัวของลิซ่านั้นน่าจะไม่ได้ไปถ่ายร่วมด้วยและเป็นการตัดลิซ่าน,นะครับเข้ามาอยู่ในฉากแทนและพอเป็นแบบนี้นะครับแฟนๆชาวไทยหลายๆคนก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรแค่เหมือนเห็นลิซ่าร่วมเฟรมนะครับก็พอแล้วก็คือประมาณว่าถึงแม้ว่าลิซ่าเนี่ยจะลอยไปหน่อยแต่ว่าเท่านี้ก็ดีแล้ว ก็คาดเดาว่าฉากนี้นะครับน่าจะเป็นฉากที่ลิซ่าเนี่ยถูกนําไปตัดใส่ร่วมด้วยนะครับกับ3าคนที่เหลือมาต่อกันที่ในฉากหลักของลิซ่าในเพลงนี้นะครับก็น่าจะมีอยู่2ฉากด้วยกันที่เซตขึ้นมามาที่ฉากแรกเนี่ยก็เป็นห้องสตูดิโอห้องนี้นะครับก็เป็นห้องลิซ่าเนี่ยได้โชว์การเต้นนะครับยังคงเป็นลายเต้นที่พิวไหวและก็เซ็กซี่เหมือนเดิมของลิซ่าซึ่งพื้นหลังของฉากนี้นะครับก็ได้ทําการเซตกําแพงขึ้นมาเป็นกําแพงสีดานะครับที่สลับกับความเหลื่อมๆลือมเล่นกับแสงในส่วนของสีไฟนะครับก็ได้มีไฟสี ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่ใครหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าได้ยกให้ฉากนี้นั้นเป็นฉากที่สวยที่สุดแล้วของลิซ่าในการรว่วมคอลแลบในครั้งนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าในฉากนี้เนี่ยเป็นการเซตฉากขึ้นมาทั้งหมดและสตูดิโอในฉากนี้นะครับก็ถือว่าใหญ่มากๆและลิซ่านั้นก็ได้ทําการเต้นบนน้าอยู่ด้านหน้าดวงจันทร์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งโทนสีของห้องนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยก็มีอยู่2สีนะครับให้เปลี่ยนในฉากนี้โทนสีแรกนะครับก็เป็นโทนสีเย็นทําให้มองมาเป็นโทนสีฟ้ากับสีน้ําเงินเข้ม้มมกกก็็ถววว่่าาเนนโททสสีีียยแแลลฟตซ และก็น่นอนนะครับว่าในฉากนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนโทนสีได้ด้วยเป็นการเปลี่ยนสีจากโทนสีฟ้านะครับมาเป็นโทนสีส้มก็เป็นโทนสีส้มนะครับกับสีแดงที่เพิ่มความร้อนแดงให้กับลิซ่าโดยลิซ่าเนี่ยก็ยังคงเต้นอยู่บนน้ำนะครับกับแดนเซอร์ของค่าย YG ประมาณนี้นะครับสำหรับฉากต่างๆของลิซ่าในการคอลแลบถ้านับเป็นสตูดิโอที่ทำการเซตฉากให้กับลิซ่านะครับในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ใช้ไป2ห้องด้วยกันเลยนะครับก็เป็นห้องสีดำกับห้องดวงจันทร์อันนี้ซึ่งก็คาดเดาว่าฉากในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับน,น,นี้ ก็ถือว่าเป็นฉากที่ดูค่อนข้างเล่นใหญ่ดีแสงสีก็สวยนะครับบรรยากาศก็ดีโอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับเพลงคอลแลบต่อมานะครับมาย้อนรอยกับเพลงลลิซากันบ้างก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าทั้งค่าย YG เนี่ยใช้สตูดิโอในเพลงนี้ถึง5ห้องด้วยกันก็เป็นประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าท้งค่าย YG เนี่ยในแต่ละฉากนั้นใช้สตูดิโอเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ลลิซ่าเคยบอกในรายการของคุณวูดี้นะครับว่าการถ่าย MV ตัวนี้ในครั้งนี้เนี่ยกินเวลาถึง4วันด้วยกันเลยแต่ไมม่่่ใใชช4 4 4วววววัััันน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 จบนคเเเป็็ทีียานานากกืืออ้้ล1ด ซึ่งใน1เดือนนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถดูได้นะครับว่าทั้งค่าย YG เนี่ยใช้ห้องสตูดิโอเดีวยวในการถ่าย MV แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าทั้งค่ายนะครับจะใช้ห้องสตูดิโอหนึ่งสำหรับฉากหนึ่งเลยอันนี้ก็คาดว่าไม่น่าจะสามารถบอกได้นะครับเพราะลิซ่าเนี่ยบอกมาแค่นี้ว่าตัวลิซ่านั้นนะครับให้เวลาเปน็นเดือนเต็มๆเ,เลยสําหรับ like ในการถ่าย MV เพลงนี้ก็ว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดมินพาไปย้อนดูว่าแต่ละสตูดิโอใหญ่ๆใ,ในเพลงนี้เนี่ยมีห้องอะไรบ้างมาที่ห้อง, Studio, อง,องสตูบบบนนจจจจดิโอ แต่เผื่อใครลืมนะครับห้องนี้เนี่ยทั้งค่าย y าจนั้นได้ทําการเซตนะครับถึงสฉากในห้องเดียวเลยในสาหรับมุมทางเดินตรงนี้นะครับก็ไว้ใช่ถ่ายฉากนี้เป็นฉากที่ลิซ่าเนี่ยใส่ชุดเดรสสีดำนะครับแล้วก็กำลังเดินเข้าไปอันนี้นะครับก็นับไว้ได้1ฉากแล้วสําหรับห้องนี้ต่อมานะครับมาที่อีกมุมหนึ่งก็ยังอยู่ในห้องนี้อยู่เหมือนเดิมเป็นทางเดินทางซ้ายนะครับลงไปฉากนี้นะครับก็ได้ฉากการเดินหันหลังของลิซ่าเหมือนเดิมแล้วก็ยังจะมีรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับทั้งร้านอาหารจานด่วนป้ายภาษา ต่อมารับก็ยังได้ฉากอีกฉากหนึ่งต่อจากทางเดินด้านซ้ายนะครับในด้านซ้ายสุดก็ยังมีที่ใช้ถ่ายฉากนี้นะครับถือว่าน่าเป็นฉากที่3แล้วที่ได้จากเซตฉากนี้และแค่สฉากนั้นก็ยังไม่หมดนะครับฉากสุดท้ายที่ยังคงได้จากฉากนี้ก็คือฉากเต้นรวมในท่อนทุกท่อนแรกของเพลงลาริซ่านะครับก็ถือว่าเป็นการใช้ฉากที่คุ้มมากๆเลยสําหรับเซตฉากเดียวเป็นการลงทุนจัดฉากใหญ่มากๆในครั้งเดียวนะครับแล้วก็ถ่ายได้เยอะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทําไมนะครับพอมองฉากนี้ไกลๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าศัตรูที่ใช้เซตฉากนี้ใหญ่มากๆแถมนะครับแค่นั้นยังไม่พอก็ยังมีทางเดินลึกลงไปอีกนี่นะครับก็คือห้องแรกที่ YG เนี่ยให้ลิซ่าใน MV นี้เรียกได้ว่าจัดครั้งเดียวเนี่ยใช้ถ่ายได้ถึง4ฉากด้วยกันเลยนะครับมาต่อที่สตูดิโอห้องต่อนะครับฉากนี้นะครับเหมือนทางโปรดิวเซอร์ของ MV ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าลิซ่านะครับอยู่นอกสถานที่ก็เลยเป็นห้องนะครับที่ทําการจัดท้องฟ้าจําลองขึ้นมาาาเเลยก็็นนนีีีี่่่รรับถืออวปหห้้้งสสทท2 YG ใชํ MV ก็มาต่อกันที่ห้องที่3นะครับสำหรับ MV เพลงลลิซ่าในห้องนี้เนี่ยทางค่ายนะครับก็ได้เซตชื่อลลิซ่ามาให้เลยและฉากนี้นะครับก็ได้ใช้ถ่าย2ครั้งในครั้งแรกเนี่ยก็ได้ใช้ถ่ายในซีนนี้นะครับเป็นซีนเริ่มต้นโดยก็เป็นลลิซ่านะครับกับลุกผมสั้นกับชุดสีดําและพอมองไกลๆแล้วนะครับฉากนี้เหมือนจะไม่ได้ใหญ่มากแต่พอเห็นฉากเต็มๆแล้วเนี่ยจัดว่าค่อนข้างใหญ่เลยและในครั้งที่2นะครับที่ลลิซ่าใช้ถ่ายเนี่ยก็คือลุกลลิซ่าเป็นลุกผมยาวสีดําบวกกับเสื้อผ้้้้้้าาาาาาาขขอออองงงงเเเเเธททททีีีีีีีี่่่่่่่่มมใในนนนนนนสสิิกกััับบบวววะครหหป็3แลลซยยชถ มาต่อกันในส่วนของฉากต่อมาฉากนี้นะครับก็เป็นอีกฉากที่ค่าย YG นั้นทําการเซตฉาก2ฉากขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ถ่ายในที่เดียวกันก็แบ่งเป็น2ฉากนะครับฉากแรกหนึ่งคือฉากตํารวจโพลิซ่าที่กําลังทําการบุกเข้ามาในผับนะครับในขณะเดียวกันอีกฉากที่ใช้ถ่ายก็คือเป็นฉากที่ลิซ่านั้นนะครับเต้นโพแดนเพราะว่าสองฉากนี้นะครับมีความเชื่อมโยงกันและใช้ที่เดียวกันในการถ่ายเพื่อให้ได้ตรงกับเนื้อหาที่ลิซ่านะครับพยายามจะเสือกออกมา ก็อย่างที่เห็นว่าสองฉากนี้นั้นใช้สถานที anyway, all all ่เดียวกันในการถ่ายจริงๆก็เลยนับนะครับว่านี่เนี่ยเป็นห้องที่4แล้วที Good ่ YG สร้างเพื่อให้ลิซ่านั้นใช้ในการประกอบถ่าย MV นะครับและในที่สุดนะครับก็มาถึงห้องที่5้าห้องสุดท้ายเป็นห้องปราสาทพนมรุ้งนะครับในค่าย YG ก็ทั้งห้องนี้นะครับเส้นขึ้นมาในการถ่ายประมาณ3มชุดนะครับที่ลิซ่าเนี่ยเปลี่ยนมาถ่ายเรื่อยๆก็น่าจะเป็นห้องนะครับที่มีงบสูงในการเซตฉากและก็ได้ทําการเซตออกมาได้สวยมากๆเลย ประมาณนี้นะครับก็ได้เป็นห้องที่5สําหรับ MV นี้แต่ยังไงก็ตามนะครับทั้งค่ายวายจีเนี่ยอาจจะใช้ห้องซ้ําด้วยเพราะว่าก็อย่างที่บอกเป็นในตอนต้นนะครับว่าลิซ่าบอกว่าการถ่าย MV นี่เนี่ยถึงแม้ภาพรวมนะครับจะเป็น4วันแต่ก็กินเวลาไปถึง1เดือนทําให้บางเซตน,นะครับอาจจะมีการลือ้อแล้วก็ถ่ายใหม่บ้างก็คือลือฉากที่ทําการถ่ายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สร้างใหม่แล้วก็ทําการถ่ายใหม่อีกรอบนะครับในส่วนของบางฉากที่แอดมินไม่ได้มาลงเนี่ยก็น่าจะเป็นฉากเอาท์ดอร์เป็นฉากที่ตัวลิซ่านะครมม่ายยใ,ใกา โอเคนะครับก็ประมาณนี้สรุปว่าทั้งปีนี้เนี่ยทั้งค่ายวาจีนะครับได้เซตฉากอลิซาเ้านับฉากหลกัหลกๆที่รวมกันแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยมีการเซตฉากในห้องสตูดิโอนั้นถึง7รอบด้วยกันและไม่ใช่ว่าการเซตแต่ละรอบนั้นจะได้แค่ฉากเดียวเพราะว่าบางทีนะครับในฉากนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่ใหญ่มากๆและประกอบด้วยดีเทลต่างๆเหมือนกับเซตนี้ใน MV ของลิซ่านะครับที่เซตนี้เซตเดียวเนี่ยสามารถถ,ถ่ายได้ถึง4ฉากด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับในปีนี้เนี่ยแฟนคลับของลิซ่านั้นถือว่าพวกเราเนี่ยได้ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสาหรับคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยรอการคอลแลัของลิซ่ามานานขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปฟังบ่อยๆได้ซึ่งตอนนี้นะครับยอดไลค์ก็ทะลุ1ล้านไปแล้วด้วยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอมเป็นขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ